สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 7 เมษายนนะครับ 2568 นะครับ ระหว่างปีก็มักจะพูดผิดอยู่เนาะนิดหนึ่งเนาะ หลงหลง <laughs> หลงหลงแต่ 67 เนาะ ปีนี้มัน 68 ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ วันนี้เราเป็นวันจันทร์นะครับ วันดีวันซุมเนาะ วันแบบทำอะไรก็ดีเนาะ วันจันทร์นะครับ ต้นกล้าเนาะก็ประมาณหนึ่งใบเนาะ ต้นกล้าของเราก็ปลูกประมาณหนึ่งใบนะครับ เอาหนึ่งใบเลยนะครับ ต้นกล้าเรางามมากเนาะ ก็มีต้นเล็กต้นใหญ่ก็เรื่องปกติเนาะ แตงโมรุ่นงวดนี้เราปลูกสองสามอย่างเนาะ มีทั้งกินรีเอ็กตร้า แล้วก็แบล็กแจ็ค แล้วก็ทำอัพเนาะ เป็นของเจียดไตเนาะ ทำอัพ แบล็กแจ็คนี่เป็นของตะวันต้นกล้า แล้วก็เอ็กตร้านี่เป็นของตะวันต้นกล้าเนาะ เราใช้งวดนี้สามอย่างเลย มีสี่อย่างเนาะ ลืมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเมลอนนะครับ เรามาปลูกเนาะ เมลอน เมลอนเราปลูก
ยายคนเดิม
คุณยายก็ชุดเดิมๆ
เดิม
นะครับ ใส่เสื้อสีส้มอีกเหมือนเดิมอีกวันนี้
เหมือนเดิม ยายนี่ ซี่เลย
เออ
ยายแก่แล้ว
ยายแก่แล้ว
80 จะ 80 แล้ว
จะ 80 แล้ว ได้กินเงินเดือนแล้ว หลายปีแล้ว ดูเนาะ แล้วก่อนที่จะปลูกเนาะ เราก็ต้องปล่อยสาย ปล่อยน้ำมาด้วยเนาะ ปล่อยน้ำนี่วาล์วน้ำที่เรา เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ อันที่วาล์วที่เหลือเนาะ ที่เราไม่ได้เสียบอะไรเนาะ เห็นไหมครับ น้ำนะครับ แล้วก็เปิดแบบเดินเบาๆที่สุดเนาะ ตอนปลูกให้เดินเบาๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ น้ำก็จะไม่แรงเกินไป จะไม่แฉะเกินไปนะครับ เดี๋ยวไปดูคุณยายปลูกก่อนเนาะ อันนี้ก็อาจจะ <coughs> สายมันจะตกเนาะ มันไม่ได้เดินใส่ในไอ้แปลงนะครับ สายตกนิดนึง แล้วก็ต้องเดินตรงไหนที่สายมันตกเนาะ เราก็เดินด้านงัดขึ้นเนาะ งัดสายน้ำขึ้นไปติดต้นแตงเลยนะครับ น้ำอัดตรงนี้อาจจะเป็นยังไงไม่รู้เนาะ ออกแฉะๆนิดนึงนะครับ คุณยายดึงสายใส่ให้ด้วยนะครับ แตง โอเค ดูครับคุณยายก็ปลูกเนาะการปลูกเนาะการปลูกแบบร่องไว้ใช้พยางคุมกับไอ้นี่ก็มันก็ปลูกเหมือนกันเนาะ เพียงแค่อันนี้ใช้พยางคุมงวดที่แล้วไม่ได้ใช้พยางคุมเนาะ นี่นะครับการปลูกแตงเนาะก็จะให้ปลูกพอดีพอดีกับต้นฝนเนาะก็ให้ปลูกช่วงเดือนมีนามาเลยเนาะ ระยะประมาณกลางๆเดือนมีนา นะครับมหาเมษาเนาะก็ปลูกกำลังพอดียังดีหรือพฤษภาไม่เกินกลางพฤษภาเนาะ ก็ปลูกแตงโมช่วงนี้ก็จะพอดี ในการปลูกเนาะ ถ้าปลูกเดือนพฤษภาไปมันอาจจะเจอฝนเยอะช่วงนั้น ประมาณพฤษภาประมาณนั้นเนาะฝนก็จะเริ่มมาแล้วนะครับต้นฝนเนาะ จากนั้นไปเขาก็จะเริ่มแล้งเนาะ เมื่อจะมีจังหวะและมันก็แล้วแต่บางปีเป็นบางปีเนาะ ปีไหนฝนก็ดี ปีไหนฝนก็ไม่ดี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณยายทางนู้นเบิ่งเนาะ คุณยายทางนี้ดูแล้ว
คุณยายทางนี้เบิ่งนานแล้ว
ตรงนี้ดูแล้วมีชุดเดิมๆชุดเดิมๆ
เดิม
เดี๋ยวเราไปดูยายทางนี้เบิ่งอุ้ย นี่ร่องใหญ่มากเนาะเป็นร่องคู่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูยายทางนู้น ปลูกแตง นี่ครับโอ้โหแกปลูกสวยมากเลยปลูกได้ฝีมือเนาะเพราะว่าปลูกประจำ จำทุกปี แล้วคุณ เจ๊เขาก็อยู่ทางนู้นเนาะ กำลังขุดดินถมข้างร่องอยู่ หลานน้อยก็ไม่ได้มาเนาะไม่ได้มาช่วยปลูกหลานน้อยก็ วันนี้เขาไม่มา เขาอยากอยู่บ้าน โตแล้วนะครับ อันนี้ก็มาดูคุณยายปลูกเนาะ คุณยายปลูก ยายนี่ก็อายุเกือบ80แล้ว เกือบจะ80แล้วยังแรงดีอยู่เลย นะครับ ยายทางนู้นก้มอยู่ตรงเกือบ90แล้ว ใส่แว่นแล้ว ต้องใส่แว่นขยายช่วยเพราะมองต้นแตงไม่เห็น เดี๋ยวปลูกปิดหลุม
ใส่แว่นให้บุตร
เพราะวันนี้แดดมันร้อนเนาะยายก็เลยใส่แว่นตาดำมาเพื่อป้องกันแสงแดด ไปจะได้ดูว่าโอ้มันเย็นเย็น
แดดไม่ออก
แดดไม่ออก ดูครับต้นแตงของเรา ดินของเราก็ทำเองเนาะเราไม่ได้ซื้อดินเขานะครับ เพราะประหยัดต้นทุนนะครับ คุณยายตรงนี้บ้างนะครับ นะครับคุณยายขุดปุ๊บปลูกปุ๊บปลูกง่ายมากเลย
ต้องเอาดินกลบ ใส่หน่อย
ปลูกฝีมือนะ เพราะว่าทำมาประจำเนาะ ยายไปทำประจำเลย ปลูกประจำนะครับ
แตงโมดกด้วยค่ะ
แต่ก็ปลูกแตงโมใหญ่ด้วยลูกใหญ่ดีงวดที่แล้วตรงนี้โอ้ลูกดกมากแถวนี้นะครับงวดที่แล้วก็โหประสบผลสำเร็จอย่างมากเนาะไม่น่าว่าจะได้ขนาดนี้เนาะได้เกินคาดเนาะเยอะเกินที่วางไว้เนาะงวดที่แล้วก็โอ้โหรับไปเนาะๆงวดนี้ก็ปลูกอีกปลูกที่เดิมนะปลูกที่เดิม เพราะว่าเราปลูกจนกว่าเราจะปลูกไม่ได้เนาะปลูกที่เดิม เพื่อนคนไหนนะครับ ปลูกแตงโมก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ปลูกที่เดิมได้นะครับ ปลูกจนกว่าเราจะปลูกไม่ได้เลย คือถ้าปลูกไม่ได้ก็คือต้นแตงก็จะเหี่ยวเขียวตายเนาะ
โอ้มันนี่ดอกออกเลยเออก็นั่นแหละไม่ได้หรอกคุณเขาน่ะ
งัวก็มาเนาะเรายังไม่ได้ทำรั้วเลยนะครับงัวก็เราต้องทำรั้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวงัวมาเตะมาเหยียบต้นแตงของเรายกเว้นเรา อีกถ้าเราทำช่วงนี้ถ้าเราดูแลได้เนาะก็เขาจะเริ่มทำไร่ทำนากันเนาะเขาหว่านข้าวก็งัวควายก็ไม่มาใกล้แล้วแหละแต่ช่วงนี้เราต้องไล่งัวสักนิดนึงนะครับ แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยเนาะถ้าใครอยากปลูกแตงโมเป็นอะพูดง่ายๆเลย ติดตามช่องเราเป็นแน่นอนนะครับเราอาจจะไม่เก่งแต่อาจจะแนะนำแนวทางวิธีการปลูกได้ พอสมควรเนาะแล้วก็อันไหนที่ดีเราก็เอาตามอันไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องเอาตามเนาะแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ